ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็จะมาแก้ขอบตานะ ส่วนข้างนี้สักมานะคะ เคยสักมาเป็นขอบในแต่สีไม่ค่อยติดเนาะ ก็เลยหยุดทำก่อน แล้วก็ส่วนข้างนี้สักมาแล้วเลย เลยมาค่ะด้านล่างมองตาขึ้นข้างบนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูนะคะ มีเลยออกมาขอบนอกเห็นไหมคะ เลยจากขอบขอบขนตา แล้วมามาจุดตรงนี้ด้วยจุดหนึ่ง เดี๋ยวช่างเจี๊ยบลบให้แล้วแก้เป็นขอบเอ่อในนะคะ แล้วก็ลบส่วนที่เกินให้นะคะ โอเคขอบคุณค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือสักขอบตานะไซส์ เอ่อไซส์ใหญ่ ขอบในนะคะ ตอนนี้ก็เจ็บเจ็บนิดนึงแหละ เพราะว่าตาปรือๆเคืองๆตาเพราะว่าลูกค้าไม่ใช้ยาชานะคะ เคสนี้สักสดเลย แล้วก็ตาจะแดงนิดนึง ส่วนข้างนี้จะมีแก้ แก้ที่ช่างเจี๊ยบเอ่อ ให้ดูก่อนแรกแล้วว่าตาตอนแรกเขาจะมีรอยเลอะออกมาข้างนอกเนี่ย ตรงที่มีแบบคราบน้ำเหลืองไหลตรงนี้นะคะ ที่มีเลือดซิบๆก็คือรอยลบ นะ ส่วนรอยลบก็จะเดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดู ไฟไม่มามองไม่ชัดโอเคประมาณนี้แล้วกัน ส่วนรอยลบก็จะเห็นประมาณนี้นะคะนะคะ แดงๆอยู่ข้างล่าง แล้วก็สีดำที่เลอะๆออกไปตรงหัวตาจุดนี้ก็หายไปละ แล้วก็ตรงนี้ต้องมาดูหลังลบอีกทีนึงนะว่า สามสี่ วันแล้วมันออกไปขนาดไหนนะคะ ถ้าพอใจก็ไม่ต้องกลับมา แต่ถ้าไม่พอใจก็อาจจะมีรอบสองอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าแบบ ลูกค้าพอใจเลยช่างเจี๊ยบอะ รอดูงานตอนเอ่อสี่ห้าวันอะขอบรอยลบต้องห้าวันประมาณนี้แต่สักขอบตานี่ประมาณน่าจะสี่วันนะคะ ตาจะแดงๆนิดนึง อันนี้สักสด ตาลืมไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม